ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Broken Blades ครับคุณผู้ชม ก็เกมนี้นะครับผมได้รับมาฟรีนะครับ Broken Blades นะ เป็นเกมที่ต้องเสียเงินซื้อนะ แต่ว่ามีบริษัทเกมนะครับเขาส่งมาให้ผมฟรีนะครับ ก็เมื่อเช้านี้ผมได้ไปเปิดอีเมลนะครับ ก็มีอีเมลฉบับหนึ่งนะ มาจากเมืองวอร์ซอนะครับ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศโปแลนด์เลยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางสตูดิโอที่สร้างเกมเนี่ยเขาไปเห็นคลิปของผมคลิปไหนนะ เขาก็เลยส่งเกมฟรีมาให้เราทดลองเล่นนะครับ แล้วเขาก็บอกด้วยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีเกมใหม่ๆออกมาเนี่ยเขาก็จะส่งเกมมาให้ผมเล่นฟรีอีกเรื่อยๆด้วยนะก็สุดยอดไปเลยนะสำหรับสตูดิโอนี้นะ Golden Age Studio นะครับขอบคุณมากๆเลยครับก็ใครสนใจนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับก็สามารถตามไปอุดหนุนเกมแท้กันได้เลยครับ ก็สำหรับเกมนี้นะมันจะเป็นแนว2มิตินะครับเดินซ้ายขวานะเป็นแบบภาพน่ารักน่ารักนะแต่ว่าเกมมันน่าจะเล่นยากอยู่แหละก็ก่อนอัดคลิปเนี่ยผมก็ได้ไปดู trailer มานะที่ทางสตูดิโอเขาได้แนบมากับอีเมลนะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นเกมที่เล่นยากพอสมควรเลยนะก็เล่นให้เขาซะหน่อยแล้วกันนะเขาอุตส่าห์ไว้วางใจช่องเรานะก็จัดกันเลยครับ Broken Blade นะกด Start เกมไปเลยครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมอันนี้คือตัวละครเราใช่ไหมเนี่ยน่ารักเชียวนะมากับดาบหนึ่งอันนะครับก็เดี๋ยวขอลองปุ่มสักแป๊บหนึ่งครับ WASD ครับเดินครับแล้วก็ Space Bar นะกระโดด คลิกซ้ายเนี่ยจะเป็นการจิ้มนะ แล้วก็คลิกขวาจะเป็นดอทนะกิ้งนะครับ แล้วก็มีอะไรไหม กดแท็บครับอันนี้จะเป็นช่องกระเป๋าหรือเปล่าน่าจะใช่นะ ก็ไปลุยกันเลยครับเกมฟรีข้างบนมีคริสตัลด้วยนะ ทำอะไรได้ปะ อาจจะประกอบฉาก ไปครับ เฮ้ยเจอหนู โอ้โหอึดซะด้วยนะ แต่ก็เรียบร้อยตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีดาบมีลูกธนูด้วยครับ อ๋อก็คือตรงนี้เราห้ามโดนใช่ไหม มีหนอนด้วยครับ มา โดนโดนโดนโอ้โหเราโดนหนอนกัดทีนี่เลือดไปครึ่งหลอดเลยแหละตรงนี้มีอะไรไม่รู้กด E ครับ ตรงนี้กด E ได้นะแต่ว่าไปไม่ได้ครับอ้าว ก็ตรงนี้มีหนามด้วยครับเราจะต้องวิ่งแล้วปึ๊บเข้าให้ปึ๊บเข้าให้ ได้โย ตรงนี้มีโอ้โหโอ้โหเลือดเลือด ล่วงครับ ตายแล้วเหรอ ก็เริ่มใหม่เลยครับ ก็อย่างว่านะเกมนี้มันยากครับ เหมือนกับที่เขาโฆษณาไว้เลยครับ ก็คือเราจะต้องกิ้งหลบด้วยนะ ตรงนี้มีหนูครับปึ๊บอุ๊ยโดนอีกแล้ว ก็คือเราจะต้องรีบๆจิ้มนะครับแล้วก็หนีนะ ไปต่อเลยครับ ไอ้หนามๆนี่ไม่เห็นจะโดนเลยนะ มาดิ ตรงนี้มีค้างคาวน้อยโอ้โหพุ่งมาแล้วครับ โดนครับเราครับโดนครับโอ้โหเลือดเกือบหมด อีกแล้วเหรอ โหเกมมันยากจริงๆด้วยครับคุณผู้ชมนี่ผมตายไป2รอบแล้วนะ ทำไมทำอย่างนั้นแล้วก็ต้องเริ่มใหม่อย่างนี้เลยเหรอ คือเราต้องจับจังหวะให้ได้นะครับตอนที่มันจะพุ่งมานะ เราอาจจะต้องกิ้ง ก็คงต้องอย่างนั้นนะนี่ครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บล่วง ไปกันต่อถ้ำนี้ไม่รู้เข้าไม่ได้ มาอีกแล้วอ๋อแล้ว monster มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะอันนี้เป็นค้างคาวอะไรไม่รู้โอ้โหยิงได้ด้วยครับ โอ้โห เกาะมาดิครับ หลบครับ จิ้มจิ้ม จิ้มไม่โดนแฮะ จิ้มครับจิ้มครับ อีกทีนึง ล่วงอุ้ยมีเหรียญด้วย เดี๋ยวก่อนจะเก็บเหรียญโอ้โหยังโดนอีก โดนอีก ทำไมหนูมันเก่งจัง เลือดเราไม่ถึงครึ่งหลอดแล้วครับ ตรงนี้เราเข้าไม่ได้อีกแล้วนะเอ้ย ค้างคาว ล่วง เริ่มใหม่อีกแล้วเหรอ แล้วครึ่งเงินที่เราเก็บได้เมื่อกี้ครับคุณผู้ชม หายหมดเลยนะ ทำไมทำอย่างนั้น มานี่หนู ต้องจิ้มแล้วหนีครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น skill ป่ะครับมี skill drop ด้วยนะ ฟันแรงขึ้นหรือป่ะแล้วก็เลือดเอาเลือดแล้วกัน ก็อาจจะเป็น skill มั้งมันไม่เห็นขึ้นอะไรเลยนะ ปึ๊บไม่ได้กินพี่หรอกล่วง ไปต่อครับตรงนี้ยากแล้วเนี่ย ไอตัวเนี้ย โอ้โหมันพุ่งมาแล้วครับมันพุ่งมาแล้วครับ โดนอีกแล้วหนูนี่อึดมากครับ มาดิครับโอ้โห มาดิครับ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ล่วงครับ ได้ skill อีกแล้วครับก็เหมือนจะเป็น skill ตีแรงขึ้นนะ ก็เอานี้แล้วกัน คือมันเล่นยากมากจริงๆอันเนี้ย เห็นเกมน่ารักนะแต่ อย่างยาก ได้อีกแล้วเหรอ ประมาณ take ที่20แล้วมั้ง ยังไม่ถึงหรอกแต่ก็เดี๋ยวก็ถึงเองอะนะ โอ้โห ขนาดตัวง่ายๆเรายังโดนแล้วทำไมพวกกับดักนี่มันเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับเนี่ย เหมือนมันจะแบบสุ่มให้เราหรือเปล่าไม่รู้นะ คือแค่ง่ายๆนี่ยังเล่นมันไม่ง่ายด้วยนะเนี่ย เอายังไงเอายังไง เฮ้ยปึ๊บ ได้อยู่ครับโอ้โหโดนไปครึ่งหลอดครับ ล่วง เอาเหรียญมาซื้ออะไรได้มั่งไหม ก็ไม่เห็นจะซื้ออะไรได้โอ้โหเกือบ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  กิ้งครับ กิ้งครับไม่ทันครับ เลือดเหลือหนึ่งครับคุณผู้ชม ขอเข้าถ้ำหน่อยได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เกือบโดนปึ๊บหมุนตัวครับ มันพิ้วมากเลยนะตัวค้างคาวนี่นายเป็นแบทแมนไหมเนี่ยเพื่อน เย้ยอะไรยิงมา ตายแล้วเหรอ นี่รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ ไม่นับแล้วครับตอนนี้ คือเกมมันแบบมีชีวิตเดียวแล้วโห คือยากมาก แต่ว่าประสบการณ์จะสอนเราใช่ไหม ตัวนี้ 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 มาเลยครับ ม้วนครับ แทง แทงมัน แทงมัน ล่วง แล้วก็เงินนี่ไม่รู้ซื้ออะไรได้มั่งนะเนี่ย เปลี่ยนซื้ออะไรได้เลย ค้างคาวอีกแล้ว ค้างคาวผี หนูก็ผี คือเป็นซอมบี้กันหมดเลย อุ๊ย รอบนี้ โอ้โห โดน ว่าจะไม่โดนนะเมื่อกี้ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเหรอ ได้มา5แล้วครับ ตอนนี้เรามี5เหรียญ ไปกันต่อ ทำเข้าไม่ได้เหมือนเดิม ตัวนี้เหมือนจะง่ายหน่อยปะ เพราะว่าเหมือนมันจะไม่ตีเรานะ มันจะยิงอย่างเดียวครับ เอาแล้ว เอาเลือด เอ้ย ตายแล้วเหรอ มาเอาใหม่ เริ่มเล่นเป็นแหละ นิดหน่อย เล่นตั้งหลายรอบเพิ่งได้นิดหน่อย มาครับ ตัวเล็กนี่ไม่เท่าไหร่ ตัวเล็กมันจะไม่พุ่งอะนะ มันจะแบบยืนกัดเราครับ ไอ้ตรงนี้แหละยาก ไอ้ตัวค้างคาวเนี่ย หนูด้วย วันนี้มันเป็นหนูตัวใหญ่นะ โอ้โห โดนอีกแล้วครับ ไม่น่ารอดครับ โอ้โห เหลือหนึ่ง ตายแน่ๆ ไปแล้ว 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 รีบ มาเลยครับ ไม่โดน ปึ๊บ แทงมัน แทง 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 ล่วงครับ ตรงนี้เราก็ล่วง อะไรอะไอ้ม่วงๆนี่คืออะไรเนี่ย เย้ย อันนี้ติดตามครับ แต่เหมือนจะง่ายกว่าไอ้ตัวไฟๆหรือเปล่า อ๋อ เรากระโดด2ชั้นได้ แต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นว่าเราจะสามารถ เข้าถ้ำอะไรนี้ได้เลยนะ นี่ครับเรากระโดด2ชั้นได้ โอ้โห เย้ย อะไรก็ไม่รู้มา เก็บก่อน อีกแล้วเหรอ โอ้โห รอบที่เท่าไหร่แล้วครับ คุณผู้ชม ช่วยผมนับด้วยนะ มา มันเป็นเกมเหมือนเกมหัวร้อนอะนะ เขาเรียกเกมอะไรนะ hard อะไรสักอย่าง hard roguelite อะไรประมาณเนี้ย โอ้ย ร่วง โดนอีกแล้ว ร่วงไปซะ ตรงนี้อีกแล้ว ตรงนี้ยากมากเลยนะ โอ้โห ยังจะโดน โอ้โห ร่วง แล้วคือพอตายรอบนึงเนี่ย มันทิ้งของให้เราหมดเลยเหรอ คือแบบ ขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหม เป็นเลือดเป็นอะไรก็ได้นะ นายจะโหดร้ายกับเราไปแล้วเพื่อน ตัวนี้ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร ไม่เท่าไรครับ ได้ของครับ เอานักล่าหนูแล้วกันนะ อุ้ย โอ้โห โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ ได้อยู่โอ้โหไม่น่ารอด ตรงนี้มีแอปเปิลด้วยครับ อ๋อเอาไว้ฮิวนะอันนี้โอเคมีเพิ่มเลือดด้วยเหรอ เหลือเลือดหนึ่งแล้วครับคุณผู้ชม ทำไงดี ไม่น่ารอดนะเนี่ย อีกทีเดียวเราก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วครับ หรือว่าเราไม่จำเป็นต้องสู้กับมัน แบบว่าหนีไปเลยได้ไหม เฮ้ยอาจจะได้ปะ ล่วง ปลดล็อกครับตายครบ10 ครั้งครับโอเคครับได้รางวัลมาด้วยครับคุณผู้ชม มันน่าภูมิใจไหม ไปต่อ ตรงนี้มี berserker เอา berserker แล้วกันนะ มันช่วยอะไรเราก็ไม่รู้นะพวกนี้ ตรงนี้มีลูกตุ้มด้วย ลูกตุ้มเหรอครับ สามารถขึ้นตรงนี้ได้ไหม เหมือนจะไม่ถึงนะ โอเครอลูกตุ้มผ่านไปก่อนครับ อันนี้รอบที่10แล้วนะทำเป็นเล่น คือไวมาก อ๋องั้นแสดงว่าเราสามารถผ่านได้หลายทางครับเนี่ย เฮ้ยรอบนี้เลือดยังเต็มอยู่เลย มีพัฒนาการที่ดีครับ ตรงนี้มีอะไรมั่งมีถ้ำอีกแล้วครับอ๋อมีของให้เก็บด้วยนะ ก็จะมี ฮิลนะแล้วก็นักฆ่าแมลงนะครับเอานักฆ่าแมลงแล้วกันนะอาจจะตีไวขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ แล้วทำไมเราถึงเข้าถ้ำไม่ได้ก็ไม่รู้นะ ไปกันต่อครับ รอบนี้เลือดยังเต็มนะทำเป็นเล่น ข้างหน้านู่นมีของขายด้วยครับ เป็นร้านขายของนะ ก็คือเราไม่มีสักบาทเลยครับ นี่เราเสี่ยงชีวิตขึ้นมาเพื่อ เย้ยเกือบโดนครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ ยังโชคดีนะไปครับ ตรงนี้หนึ่งตัวปึ๊บเอ้ยเอ้ยเกือบโดน โอ้โหไม่น่าโดนเลย โอ้โหมาเสียเลือดตรงนี้อีกแล้วครับ ได้มา3 เหรียญอ้าวแล้วหนูลงไปข้างล่าง อ้าว ก็พอจะรู้แล้วแหละนะ ก็คือก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปข้างบนก่อนครับ เพื่อไปเอา skill นะอันนี้ drop คือถ้าเป็น skill ที่ drop เนี่ยก็คือโชคดีนะถึงจะได้ แต่ว่าด้านบนเนี่ย มันจะมีแจกอยู่อันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงเนี่ยต้องขึ้นไปเอาก่อนครับ ตรงเนี้ยนะ แหมทำเหมือนเทพตายไป10 รอบแล้ว อุ๊ยอันนี้ drop อีกแล้ว เอามีหาเงินกับอันนี้เอา skill ดีกว่านะ เพราะว่าเงินเนี่ยมันค่อนข้าง drop ยากนะนี่ไงมันจะมี skill ฟรีครับ มี heal กับ healer เอา healer แล้วกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะซึ่งเราไม่มีเงินครับ น่าอนาถมาก เอ้ยหล่นนี่เสียเลือดฟรีโอ้โหเสียเลือดฟรี2ต่อ หนอนทำไมนายทำกับเราแบบนี้ ขอแอปเปิลลูกดิ โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ เต็มเต็มเลยครับ โอ้โหไม่รอดแล้วล่ะอย่างนี้ ขอฮิวหน่อยฮิว เอ้ยโดนอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ อุ้ย skill อีกแล้ว skill ผมจะเอาที่มันไม่ใช่เงินกันโอ้โหตรงนี้ยากมาก ได้อยู่ อุ้ยตรงนู้นอะไรอ่ะ ไปไม่ได้ครับ มันต้องลงไอ้นี่หรือเปล่าแต่ว่าเราไปไม่ได้ อ้าว เอาใหม่ มา เริ่มพอได้แล้ว คือเริ่มพอได้เลย ตายไป20รอบแล้วมั้งเนี่ย เกมพี่จะเล่นยากไปนะ แต่ว่ามันก็ไม่น่าเกินความสามารถเรานะอย่างเช่นสุภาษิตที่เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนนะครับความพยายามก็ต้องอยู่ที่นั่นครับ ใช่เหรอ แปลกๆนะแต่ก็ไปเถอะเอาของฟรีครับตรงนี้ มี healer กับเกิดมาฟันครับเอาเกิดมาฟันครับ เราเกิดมาฟัน หนอนเหรอครับหนอนเหรอครับเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ Just the sword piece นะครับเป็นชิ้นส่วนนะของดาบนะครับ นี่ครับเราได้ชิ้นส่วนดาบมานะตอนนี้ดาบเรา เหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยไอ้ตรงจุดเหลืองๆเนี่ยมันมี2อันนะ ก็น่าจะใช่มั้งนะอาจจะแบบทำให้เราตีแรงขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ ก็มา ได้ชิ้นส่วนมาแล้วครับมาดิครับ อุ๊ยโดนอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโดนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะเก็บอันนู้นต้องจัดตัวนี้ก่อน ปึ๊บล่วง มีหนูกับหนูเอาหนู หนูเหมือนกัน ผมรู้สึกว่ามันหนักขึ้นนะไม่รู้ดิแต่คิดว่าใช่อ่ะ พอเราเสริมดาบไปเมื่อกี้นะ เหมือนจะตีแรงขึ้นจริงครับแต่ว่าตัวหนักขึ้นนะ ก็มีแมงมุมกับค้างคาวครับเอาค้างคาว ตรงนี้เป็นไฟด้วยครับ ต้องค่อยๆไปครับปึ๊บ ได้อยู่ รอมันยิงก่อน ไป ต้องใจเย็นๆ ตรงนี้มีตัวแดงครับยิงมา หลบได้ปึ๊บปึ๊บไม่โดนแฮะ มาดิครับ ร่วงอีกแล้วหรือ เทคที่108ครับคุณผู้ชม เกมอะไรเนี่ยเล่นยากมาก นึกว่าจะเป็นแบบเกมเด็กๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ มันออกแนวไอ้นั่นเลยไอ้ Monster Boy นะที่ผมเคยเล่นอะ คือภาพมันสวยครับแต่ว่า เขาเรียกอะไรมันไม่ใช่เกมให้เด็กๆเล่นนะ ก็ได้ชิ้นส่วนดาบมาครับ ขยายดาบ แต่ว่ามันจะหนักขึ้นนะ ตรงนี้มี spider กับเงินเอา spider กัน ก็ตรงนี้ยากหน่อยครับโหเป็นไฟด้วยไฟนี่ยาก ต้องลองยิงมาแล้วไปครับ ยิงแล้วไปครับ มีลูกตุ้มมาด้วยนะคราวนี้ งั้นเราคงต้องไปเลยหรือเปล่าไปเลยดีกว่า ไปเลยดีกว่า นี่ครับอาจจะเป็นแมงมุมหรือเปล่าไม่รู้นะไอตัวชมพูเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหคุณผู้ชม มันโอ้โห ผมว่าต้องไปแล้ว คือมันมากันเยอะเยอะเกินไป เยอะเกินไป โอ้โห ผมว่าไม่รอดแล้วล่ะมาบอสลงมานี่นี่ เราตีบอสไม่ได้ครับคุณผู้ชม อีกแล้วเลย ถึงบอสแล้วนะแต่ว่าตีไม่เข้าครับ อาจจะต้องจัดการลูกน้องมันก่อนแต่เมื่อกี้ ที่เราบุกไปตีลูกน้องมันนะ คือตีเท่าไหร่ก็ตีไม่เข้านะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวจะลองเอาใหม่ มันเข้ามา ต้องหลบไอ้ตัวม่วงๆด้วยนะที่มันยิงมา โอ้แต่ว่าดาบใหญ่นี่ฟันยากมาก เดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่ ไปครับไปครับ ไปครับ ตรงนี้มีหนูโอ้ยไม่อยากเจอเลยครับ ทีละตัวทีละตัวดิทีละตัว ทีละตัวโอ้โหตายแน่ครับงี้ ตายแน่ๆคือดาบใหญ่แล้วมันยากครับอุ้ยได้แอปเปิลกินก่อน ไป อย่ายิงอย่ายิง ไปเร็วไปเร็ว อ๋อร่วงครับร่วงครับ ค้างคาวมาโอ้โหดาบยาวแล้วครับตอนนี้ ร่วงครับ ไอ้ตรงนี้แหละปัญหานะ เอาทีละตัวทีละตัว ตัวนู้นมันยังไม่เห็นครับ อุ้ยโอเคครับคุณผู้ชมเราฆ่ามันได้แล้วครับ อันนี้จะเป็น ศึกสุดท้ายหรือเปล่าครับ ก็ไม่น่าใช่อะนะแต่ก็ จะพยายามให้เต็มที่กับเลือดที่เหลืออยู่นะครับ มาดิครับ ร่วงสิร่วงไม่ร่วงแฮะ หลบปุ๊บสับครับมาแล้วครับคุณผู้ชมบอสมาแล้วครับ แล้วสู้ไงเนี่ย จบแล้วเหรอ ก็หลังจากที่เล่นไป100กว่ารอบนะ ก็รู้สึกว่าจบไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะ ไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยจะกลับมาแก้แค้นแน่นอนนะ กับเจ้าค้างคาวยักษ์นะครับ ครับก็เพื่อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย